สวัสดีค่ะกับรายการ Easy Style by รถเมล์นะคะ วันนี้รถเมล์ปนดาจะพาทุกคนไปดูโรงเรือน Evap ซึ่งเป็นโรงเรือนที่ได้มาตรฐานฟาร์มหน้าฟาร์มสุระสิงห์ฟาร์มจังหวัดระยองนะคะ เข้าไปดูข้างในว่าการเลี้ยงวัวหรือโคเนื้อค่ะ ในระบบปิดหรือระบบพรีเมียมเขาเลี้ยงกันแบบไหน แล้วก็ใช้โรงเรือน Evap ถือว่าเป็นโรงเรือนแรกที่เมย์เคยเข้าชมนะคะ ระบบเต็มรูปแบบจริงๆค่ะ ตอนนี้ก็คือก่อนที่จะเข้าเยี่ยมชมฟาร์มนะคะ เราจะต้องมีการจุ่มน้ำยาที่รองเท้าก่อนเพื่อฆ่าเชื้อนะคะพอเราเดินไปไหนมาไหนอาจจะพาเชื้อเข้าไปในคอกได้ อันนี้ก็คือรอจุ่มน้ำยา พร้อมจะไปกันหรือยังคะ เดี๋ยวพาไปเลยค่ะ อันนี้ก็คือจุ่มน้ำยาที่เท้า แบบนี้นะคะ เสร็จแล้วเข้าไปกันเลยค่ะ พอเราเข้ามาถึงโรงเรือนใช่ไหมคะ สิ่งแรกที่เรารู้สึกก็คือความเย็น ในโรงเรือนจะมีอุณหภูมิที่ต่ำกว่าโรงเรือนข้างนอก เพราะฉะนั้นวัวจะอยู่แบบสบายไม่มีอากาศร้อน ถ้าตัวสีดำเนี่ยค่ะก็จะเป็นไทยวากิวเป็นโคพรีเมียม แล้วก็รองลงมาก็จะเป็นโคพรีเมียมเหมือนกัน แต่ว่าเกรดจะลงมาจาก โควากิว ข้างในโรงเรือนก็จะมีชาโลเล่วากิว แล้วก็มีหลายสายพันธุ์มากค่ะ ดูน้องวัวจะอยู่แบบเย็นสบายแล้วพื้นคอกเขาจะสะอาดมากคือทำความสะอาดตลอด แล้วก็ไม่มีกลิ่นที่ฉุนกว่าข้างนอกค่ะ ซึ่งสุขภาพของวัวทุกตัวจะดูดีมากและวัวทุกตัวก็จะอ้วน สมบูรณ์มากค่ะ ปกติการเลี้ยงระบบปิดเขาจะไม่ให้คนนอกเข้ามา ซึ่งน้อยมากที่จะมีคนเข้ามารบกวนวัวหรือเอาเชื้อโรคต่างๆ เข้ามา เพราะฉะนั้นจะโรงเรือนปิดก็คือไม่ให้คนเข้ามา แล้วก็สัตว์ข้างนอกก็คือพาหะต่างๆ ก็จะไม่สามารถเข้ามาได้ ซึ่งปลอดภัยต่อเนื้อวัวและส่งผลต่อคุณภาพเนื้อที่ดีนะคะ นี่จับได้ด้วยค่ะ ตัวนี้น้ำหนัก 600-700 กิโลกรัมค่ะ ตัวใหญ่มาก คือเขาเลี้ยงจนชำนาญเขาสามารถแบบดูมองแล้วก็กะน้ำหนักตัวได้เลยว่าประมาณกี่กิโลสุดยอด อากาศข้างในจะเย็นกว่าข้างนอก คือเย็นอุณหภูมิห้อง พอเข้ามารู้สึกว่าอากาศดีเราก็ง่วง <laughs> คืออากาศเย็นมากค่ะ ดูขนลุก คือขนาดเราเข้ามาเรายังรู้สึกเย็นสบายขนาดนี้ แล้ววัวที่เขาอยู่ตรงนี้ไม่มีโอกาสได้ตากแดดข้างนอกเลยเขาจะเย็นสบาย กินอาหารดีอ้วน ตัวนี้จะเป็น cooling pad นะคะ ตัวทำความเย็น โดยน้ำจะผ่านร่องต่างๆของ cooling pad ลงมา จากนั้นพัดลมหลังเล้าค่ะ จะดูดอากาศเข้าไปข้างใน ซึ่งอากาศที่ผ่านน้ำนี้จะมีอุณหภูมิที่ต่ำกว่าข้างนอก ก็คืออากาศจะเย็นกว่า เมื่อไปกระทบกับตัววัว อากาศก็จะเย็น แล้วก็ลมหรืออะไรต่างๆ ก็จะถูกดูดไปทางหลังเล้า ซึ่งอากาศข้างในเย็นสบาย หลายคนอยากทราบว่าอุณหภูมิในโรงเรือนแห่งนี้นะคะ จะอยู่ที่ประมาณ 25-27 องศาเซลเซียส ส่วนระยะการขุนทั้งหมดนะคะ ก็คือใช้เวลา 3 ปี โดยชาวบ้านที่เป็นฟาร์มเครือข่ายจะเลี้ยงอยู่ 1 ปี และอีก 2 ปีคือจะเข้ามาฟาร์มนี้ ส่วน 6 เดือนสุดท้ายของการขุนนะคะ จะเข้ามาอยู่ในโรงเรือน Evap แห่งนี้ค่ะ สุดท้ายนี้อยากจะฝากให้ทุกคนติดตามรายการ Easy Style by Rodmay นะคะ เป็นรายการเกี่ยวกับปศุสัตว์โดยทั้งหมดค่ะ ก็คือไม่ว่าจะเข้าฟาร์มหรือว่าทำกิจกรรมใดๆนะคะ เดี๋ยวรถเมล์จะเอามาลงให้ทุกคนดูผ่านทาง Easy Style by Rodmay นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe รายการ Easy Style by Rodmay ด้วยนะคะ